สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน กลับมาพบกับอาจารย์คงอีกเช่นเคยนะที่แห่งนี้ครับ ในค่ำคืนนี้ อาจารย์คงจะขอพาท่านผู้ฟังย้อนกลับไปสู่อดีตกาลอันไกลโพ้น ณ กรุงเก่าอโยธยา ก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะถูกสถาปนาขึ้นเป็นราชธานีเสียอีกครับ เราจะไปกันที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่อยู่คู่กับสายน้ำเจ้าพระยามาอย่างยาวนาน นั่นคือ วัดพนัญเชิงวรวิหาร ท่านผู้ฟังครับ วัดแห่งนี้ไม่ได้มีเพียงองค์หลวงพ่อโตหรือซัมปอกองค์อันศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทยเชื้อสายจีนให้ความเคารพนับถือเท่านั้น แต่ที่มุมหนึ่งของวัดยังมีศาลเจ้าจีนหลังเล็กๆ แต่เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งศรัทธา เป็นที่สถิตของดวงพระวิญญาณที่ผูกพันอยู่กับตำนานรักอันแสนเศร้า ตำนานที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกล เรื่องราวที่อาจารย์คงจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้คือ ตำนานเจ้าแม่สร้อยดอกหมากครับ ในเรื่องราวนี้ต้องย้อนกลับไปในยุคสมัยที่กรุงอโยธยาเพิ่งจะเริ่มก่อร่างสร้างตัว ในรัชสมัยของพระเจ้าสายน้ำผึ้ง ซึ่งในบางตำนานก็ว่าเป็นกษัตริย์องค์เดียวกับพระเจ้าอู่ทอง ผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยาซะอีกครับ ในกาลครั้งนั้น พระเจ้าสายน้ำผึ้งทรงมีพระราชประสงค์ที่จะเจริญสัมพันธไมตรีกับมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่ นั่นก็คือจักรพรรดิแห่งกรุงจีน พระองค์จึงได้เสด็จพระราชดำเนิน ล่องเรือสำเภาหลวง ข้ามมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ เพื่อไปยังแผ่นดินจีน เมื่อเสด็จไปถึง องค์จักรพรรดิจีนก็ทรงต้อนรับพระเจ้าสายน้ำผึ้งเป็นอย่างดี และทรงประทับใจในพระปรีชาสามารถและความองอาจของกษัตริย์หนุ่มจากแดนสยามพระองค์นี้เป็นอย่างยิ่ง เพื่อเป็นการผูกสัมพันธไมตรีของทั้งสองอาณาจักรให้แน่นแฟ้นสืบไป องค์จักรพรรดิจึงได้ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะยกพระราชธิดาบุญธรรม ซึ่งมีพระสิริโฉมงดงาม และมีพระนามอันไพเราะว่า เจ้าหญิงสร้อยดอกหมาก ให้อภิเษกสมรสด้วย พระเจ้าสายน้ำผึ้งก็ทรงตอบรับด้วยความยินดี หลังจากที่ได้ใช้เวลาเจริญสัมพันธไมตรีอยู่ระยะหนึ่ง ก็ถึงกาลอันสมควรที่พระองค์จะต้องเสด็จกลับกรุงอโยธยา โดยได้ทรงให้คำมั่นสัญญาว่า เมื่อกลับถึงแผ่นดินสยามแล้ว จะทรงเตรียมพระราชวัง และตั้งขบวนเรือพระที่นั่งมารับพระนางด้วยพระองค์เองอย่างสมพระเกียรติที่สุด เวลาผ่านไป ณ กรุงจีน เจ้าหญิงสร้อยดอกหมากก็ได้ทรงเตรียมพระองค์ พระนางทรงเฝ้ารอคอยพระสวามีด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง จนกระทั่งวันหนึ่ง กองเรือพระที่นั่งจากสยามก็ได้มาถึง แต่ผู้ที่มารับนั้นหาใช่พระเจ้าสายน้ำผึ้งไม่ หากแต่เป็นเพียงขุนนางอำมาตย์ แม้จะทรงผิดหวังเล็กน้อย แต่พระนางก็ยังทรงเข้าพระทัยว่า พระสวามีอาจจะติดราชการสำคัญ พระนางจึงได้เสด็จลงเรือสำเภาพร้อมด้วยข้าทาสบริวาร มุ่งหน้าสู่กรุงอโยธยา การเดินทางนั้นยาวนานและเต็มไปด้วยภยันตราย แต่พระนางก็ทรงอดทนด้วยหัวใจที่เฝ้ารอคอยจะได้พบกับพระสวามี และแล้วกองเรือสำเภาก็ได้ล่องมาถึงกรุงอโยธยา มาจอดเทียบท่าณบริเวณหน้าวัดพนัญเชิงในปัจจุบันนี้เอง แต่ท่านผู้ฟังครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พระเจ้าสายน้ำผึ้งก็ยังคงไม่ได้เสด็จออกมารับพระนางด้วยพระองค์เอง พระองค์ยังคงประทับอยู่ในพระราชวัง และได้ส่งเพียงข้าราชบริพารในนำเสลี่ยงมารับพระนางเข้าไป วินาทีนั้น หัวใจของเจ้าหญิงสร้อยดอกหมาก ผู้ที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลแสนไกล ก็เริ่มแตกสลาย นี่นะหรือคือการต้อนรับอย่างสมพระเกียรติที่ทรงสัญญาไว้ ด้วยความน้อยพระทัยและด้วยทิฏฐิแห่งราชนารี พระนางจึงได้ตรัสออกไปว่า หากพระองค์ไม่เสด็จมารับด้วยพระองค์เอง ข้าพเจ้าก็จะไม่ยอมก้าวเท้าลงจากเรือลำนี้เป็นอันขาด เหล่าขุนนางเห็นท่าไม่ดี ก็รีบวิ่งกระหืดกระหอบกลับไปกราบทูลพระเจ้าสายน้ำผึ้งให้ทรงทราบ ท่านผู้ฟังครับ ในจุดนี้ตำนานได้กล่าวไว้ว่า พระเจ้าสายน้ำผึ้งอาจจะด้วยทรงเหนื่อยล้าจากราชกิจ หรืออาจจะด้วยความคึกคะนอง หรืออาจจะเพียงแค่ทรงหยอกล้อพระมเหสีองค์ใหม่ พระองค์จึงได้ตรัสตอบกลับไปอย่างไม่ทันได้ไตร่ตรองว่า โอ้ มาถึงแล้วไม่ยอมขึ้น ก็จงอยู่ที่นั่นต่อไปเถิด เมื่อคำพูดประโยคนั้น ถูกนำกลับไปกราบทูลเจ้าหญิงสร้อยดอกหมาก มันก็เปรียบเสมือนสายฟ้าที่ฟาดลงมากลางดวงพระทัยของพระนาง ความหวังทั้งหมด ความรักทั้งหมด ที่พระนางเฝ้าทนุถนอมมาตลอดการเดินทาง มันได้พังทลายลงในพริบตา พระนางรู้สึกเหมือนถูกทรยศ ถูกดูแคลนพระเกียรติ และสิ้นหวังอย่างที่สุด ด้วยความเสียพระทัยอย่างสุดประมาณ เจ้าหญิงสร้อยดอกหมาก ผู้มีหัวใจอันบอบช้ำ จึงได้ทรงกลั้นพระทัย สิ้นพระชนม์อยู่บนเรือสำเภาลำนั้นเอง โศกนาฏกรรมได้บังเกิดขึ้นแล้วครับ เมื่อพระเจ้าสายน้ำผึ้งทรงทราบข่าว พระองค์ก็แทบสิ้นสติ ความรู้สึกผิด ความโศกเศร้า และความเสียใจอย่างสุดซึ้งได้ถาโถมเข้ามา พระองค์ไม่เคยคาดคิดเลยว่าคำพูดที่ทรงตรัสไปโดยไม่คิดนั้น จะนำมาซึ่งความตายของหญิงผู้ที่เป็นที่รัก ด้วยความอาลัยรักอย่างสุดซึ้ง และเพื่อเป็นการไถ่โทษในความผิดพลาดอันใหญ่หลวง พระเจ้าสายน้ำผึ้งจึงได้ทรงโปรดเกล้าให้จัดพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระศพของเจ้าหญิงสร้อยดอกหมาก อย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรตินั้นเองครับ และณบริเวณที่เรือสำเภาของพระนางได้จอดเทียบท่าเป็นครั้งสุดท้ายนั้น พระองค์ก็ได้ทรงสร้างศาลขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความรักอันมั่นคง แต่แสนเศร้าของพระนาง และได้พระราชทานนามวัดแห่งนั้นว่า วัดพระนางเชิง ซึ่งต่อมาได้เพี้ยนมาเป็นวัดพนัญเชิงนี่แหละครับ นี่แหละครับท่านผู้ฟัง ตำนานแห่งเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก ดวงพระวิญญาณของพระนางจึงยังคงสถิตอยู่ณศาลแห่งนั้น คอยปกปักและประทานพรให้แก่ผู้คน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีเชื้อสายจีนที่เดินทางมาค้าขาย หรือผู้ที่มีความรักอันมั่นคง เรื่องราวนี้คืออุทาหรณ์ที่สอนให้เรารู้ว่า สัจจะวาจานั้นสำคัญเพียงใด และคำพูดแม้จะเปล่งออกมาโดยไม่ตั้งใจ ก็อาจจะกลายเป็นอาวุธที่ทำลายล้างหัวใจของผู้อื่นได้อย่างน่าพรึงกลัวทีเดียวครับ สำหรับวันนี้อาจารย์คงก็ต้องขอลาก่อน สวัสดีครับ